จะต้องมี หนังสือเป็นปึ้งเป็นตั้ง อ่านแล้วเขาอ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วก็มาทำทำแล้วก็มาอ่านอ่านแล้วก็มาทำอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นความน่าทึ่งประการแรกสำหรับชีวิตของคนคนหนึ่ง แต่ผมมองเห็นว่าก็ไม่น่าแปลกที่เขาทำอะไรได้ดีเหลือเกินเพราะเขามีนิสัยที่ไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป เขาเป็นนักอ่านชอบจริงๆอ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิชาการ อ่านหลักเกณฑ์กฎหมายหรือหนังสือทั่วๆไปสารคดีแม้กระทั่งนิยายเขาก็อ่านเป็นคนอ่านอ่านอ่านนะแล้วมีความเป็นคนที่มีความจำเป็นเลิศแต่ที่น่าแปลกมากก็คือว่า ในเชิงเทคนิคของการทำงานอาชีพของการบริหารงานบุคคลเนี่ยเขาสามารถจะร้อยเรียงร้อยรัดของเรื่องราวต่างๆกฎหมายระเบียบหลักเกณฑ์แม้กระทั่งประสบการณ์และ มติที่เคยมีมาก่อนๆเนี่ยเข้ามาสอดสารรับต่อกันได้อย่างเรียกว่าอย่างลงตัวที่พูดกันในสมัยนี้นะครับ นั่นเองที่ผมมองเห็นว่าเป็นความที่ทำไมเขาจึงเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่น สำคัญอันหนึ่งและลึกล้ำมากๆที่มันผมคิดว่าแฝงอยู่ในส่วนลึกของใจของเขาก็คือเขาเป็นคนเรียกว่ากระหายใคร่รู้จึงเรียกว่านำมาสู่การอ่านอ่านอ่านและนิสัยที่ความรับผิดชอบที่ลึกๆอยู่ในตัวของเขา ไม่ว่าที่เขาจะได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาจากหัวหน้าหรือจากรองเลขาหรือเลขาธิการให้ทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าไม่เสร็จแล้วเขาจะไม่ยอมเลิกไม่หลับไม่ได้นอนเขาก็เอาเนี่ยเป็นคนหนึ่งดังนั้นเขาจึงทำงานหนักและซึ่งต้องใช้ความอดทนสำคัญก็คือในบางครั้งมันก็คิดไม่ออกมันก็ทำไม่ได้หรือบางทีมันก็ถูกแรงต่อต้านถูกคัดค้านจากพรรคพวกเพื่อนฝูงด้วยหลักเกณฑ์ขั้นตอนและวิธีการต่างๆเนี่ยของคนที่คิดอาจจะในเรื่องเดียวกันไม่เหมือนกันแต่เขาจะเป็นคนไม่ยอมเลิกแต่เป็นคนไม่ความถดถอย สำคัญก็คือว่าเขาไม่ค่อยจะยอมแต่แน่นอนเขาก็พยายามจะหาหลักหากฎหมายหาหลักเกณฑ์มาอ้างมาอิงจนกระทั่งจบลงจนได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าตลอดเวลาที่เขาทำงานเนี่ยพูดไปก็เหมือนยกย่องกันเองนะครับแต่ว่ามันมีหลายอย่างที่หากเราไม่พูดความจริงบางอย่างบางทีคนก็อาจจะ มองไม่เห็นหรือบางทีก็ลืมเลือนไปเสีย เขาเป็นคนที่มีความโอบอ้อมและอารีต่อพรรคเพื่อนฝูงเป็นคนที่มีน้ำใจมากเพราะฉะนั้นใครมีธุระปะปังอะไรในบางครั้งแม้เขาไม่ค่อยจะมีเวลาแม้เขาไม่ค่อยจะว่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานศพงานบ้านงานเรือนงานสังคมงานของครอบของครัวเนี่ย เขาจะไปได้โดยทั่วถึงมีอะไรก็เป็นคนที่แบ่งปันคนอื่นดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่อยู่ในความทรงจำของพรรคพวกเพื่อนฝูงโดยทั่วๆไป ผมมองว่าอภิชาติเป็นคนแปลกแปลกตรงที่สายพันธุ์และสันดานของเขาเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เหมือนคนอื่น เขาเป็นคนมีความหิวมีความกระหายอย่างที่ผมได้เรียนแล้วเมื่อสักครู่ว่าเขาอ่าน อ่านแล้วก็อ่านอ่านและจำสำคัญก็คือว่าเขาสามารถจะร้อยรัดร้อยเรียงของทุกสิ่งที่อ่านมาจำมานั้นนะมาลงตัวจนได้และเรื่องเดิมๆแม้จะเรื่องลึกเป็นรายละเอียดอย่างเช่นประวัติศาสตร์หรือเกร็ดพงศาวดาร หรือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องของพื้นถิ่นพื้นฐาน เขาไม่รู้ว่าเขารู้เรื่องแล้วเขาจดจำมาได้อย่างไรแล้วก็เล่าเป็นฉาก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 แล้วเราเนี่ยฟังเพลินในบางทีก็เหมือนอ่านเหมือนฟังนิยาย ในเชิงของการรับราชการความรับผิดชอบอันสูงส่งเนี่ยเป็นลักษณะพิเศษ จึงไม่น่าแปลกที่ทำให้เขาเติบโตก้าวหน้ามาในราชการจนกระทั่งถึงตำแหน่งที่สูงสุดของวงราชการก็คือ ของราชการก็คือปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เขาเป็นคนทุ่มเทเขาเป็นคนอดทนเขาเป็นคนที่สำคัญเขาความทุ่มเทความอดทนความรับผิดชอบมีงานเนี่ยไม่เคยสายไม่มีคำว่าไม่ได้ไม่มีคำว่าไม่เสร็จ ตรงนี้จึงเป็นที่ชื่นชอบของผู้บังคับบัญชาซึ่งเขาชอบเรียกว่าเจ้านาย อยู่เสมอ ดังนั้น <coughs> ไม่ว่ายุคใดสมัยใดที่เปลี่ยนปลัด เข้ามาอยู่ในสำนักงานปลัดกระทรวงปลัดทุกคนจึงถืออภิชาติเรียกว่าเป็นที่พึ่งพาอาศัยในแง่ของกฎเกณฑ์กฎหมายหลักเกณฑ์ขั้นตอนและเทคนิคต่างๆทั้งในเชิงที่ลึกซึ้งและในรายละเอียดแม้กระทั่งการเงินการทองการวินัยการอุทธรณ์การร้องทุกข์ซึ่งเป็นรายละเอียดที่โดยปกติแล้วผู้คนจะไม่ค่อยใส่ใจแล้วจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรือรู้เรื่องแล้วจะร้อยรัดเข้ามาอ้างอิงให้สอดรับกันจนกระทั่งได้คำตอบพร้อมที่จะวินิจฉัยได้เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเหมือนจะมีญาณพิเศษอะไรอยู่ในตัวเขาเขาจึงเป็นที่พึ่งพาของผู้บังคับบัญชาทุกคนไม่ว่าปลัดกระทรวงทุกคนในสมัยที่เขาเป็นรับราชการอยู่ ใต้บังคับบัญชาในฐานะผู้ช่วยปลัดกระทรวงในฐานะอื่นๆแม้กระทั่งย้ายกรมออกนอกปลัดกระทรวงไปแล้วแฟ้มของสำนักงานปลัดกระทรวงก็ยังต้องตามเข้าไปอยู่ในกรมอื่นๆแล้วเสมือนว่าปลัดกระทรวงจะไม่ยอมเซ็นหากโดยปราศจากลายเซ็นของอภิชาติ รัฐมนตรีทุกคนไม่ว่าจะมาจากพรรคใด ไม่ว่าจะมาจาก ใครที่ไหน ทุกๆพรรคเขาเป็นคนของทุกพรรคในความหมายว่าเป็นที่โปรดปรานและเป็นที่ชื่นชอบของรัฐมนตรีว่าการของพรรคต่างๆดังนั้นในบางครั้งเรื่องนี้ความโอบอ้อมอารีความรับผิดชอบและความเก่งกาจความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ยก็กลายเป็นศัตรูที่ทำลายเขาในบางครั้งบางคราวนั่นก็คือว่าเขาเป็นที่ชื่นชอบและโปรดปรานของรัฐมนตรีรัฐมนตรีจะ ขอปรึกษาหารือ ต่างๆไม่ว่าหลักเกณฑ์ขั้นตอนวิธีการหรือแม้กระทั่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลจึงทำให้ในบางครั้งคนบางคนก็ถือเป็นเงื่อนไขเหมือนว่าคนนี้เป็นคนของพรรคนั้นคนอภิชาติเป็นคนของพรรคนั้น อภิชาติเป็นคนของพรรคนี้อภิชาติของคนพรรคนั้นแล้วคำความเป็นพรรคในเราก็รู้ว่าการเมืองในราชการของประเทศไทยของเราเนี่ยบางทีมันกลับมาทำลายเราโดยไม่ยุติธรรมในเรื่องนี้ผมก็เห็นมองเห็นว่าความไม่ยุติธรรมที่เขาเคยได้รับก็บางทีก็เจ็บแสบและบางทีก็ไม่รู้อาจจะเป็นความเจ็บแค้นของเขาก็ได้ถ้าเป็นผมแล้วผมฆ่ามันหลายศพแล้วไอ้พวกประเภทนี้ประเภทหาเรื่องประเภทชอบใส่ใครประเภทที่มองอะไรเอาแต่ทางลบเข้ามาห้ำหั่นซึ่งกันและกัน แต่ว่านั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นความดีของเขาเองคือความรู้ความสามารถและความมีน้ำจิตน้ำใจและความรับผิดชอบของเขาเนี่ยทำให้เป็นที่ เคารพนับถือ ของบุคคลทั่วไปและแน่นอนของผู้บังคับบัญชาจะเรียกว่าเป็นที่โปรดปรานของผู้บังคับบัญชาคือตัวรัฐมนตรีหรือปลัดกระทรวงเองก็ได้มันจึงไม่แปลกใจครับที่เขาเติบโตในราชการของเขาตั้งแต่ความเป็นครูประชาบาลบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งก็อย่างที่ผมได้เรียนตั้งแต่ตอนต้นว่ามันแสนจะธรรมดาธรรมดาต้องก้าวขึ้นมาทำงานอยู่ในสายราชการในฐานะที่ตำแหน่งก็ธรรมดาแต่หากว่าความรู้ความสามารถของเขานั้นมันลึกมันซึ้งและก็มันกว้าง แล้วก็เป็นที่พึ่งพาอ้างอิงของทั้ง เพื่อนร่วมงานของหัวหน้า แทบจะเรียกว่า จะตัดสินใจยังไงอภิชาติว่ายังไงอะไรทำนองนี้ซึ่งผมเห็นได้ดูแล้วผมเองก็มีความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันนั้นแม้จะไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมดนะครับแต่ว่าผมเห็นแล้วก็ชื่นใจแทนที่อภิชาติซึ่งเป็นครูประชาบาลบ้านนอกคนหนึ่งหิ้วกระเป๋า แต่เปล่าๆว่างๆนะครับเข้ามาทำงานในกค. <coughs> ด้วยกันและก็เติบโตมาด้วยกันในภายหลังจึงเป็นที่เรียกว่าภาคภูมิใจของผมส่วนหนึ่งที่บางสีผมก็มีส่วนได้ทำงานร่วมกับเขาแล้วก็ได้ศึกษาร่วมกันได้ ปรึกษาหารือกันมาและ งานส่วนเหล่านั้นแหละทำให้เราเติบโตมาด้วยกัน นั่นผมจึงมองเห็นว่า อภิชาติจึงไม่น่าแปลกใจที่ ทั้งที่ก็เป็นครู ภาษาไทยคนหนึ่งซึ่งแม้จะเป็นวิชาสำคัญแต่ก็ไม่บ่งบอกถึงความดีเด่นดีเด่เป็นพิเศษอะไรนักหนาประสบการณ์ของครูประชาบาล แม้จะไม่มีความพิเศษพิโสแต่ว่ามันก็เป็นความลึกซึ้งที่ทำให้เขาลึกในเรื่องของการบริหารงานบุคคลเพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของครูทุกคนไม่ว่าเป็นครูประชาบาลครูมัธยมหรือไม่เป็นครูบาอาจารย์ในระดับใดๆก็ตามแต่ที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็นคนน่ารักเขาจึงเป็นคนที่เคารพและนับถือ ของ ทั้งผู้ใต้บังคับบัญชาของเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามีอะไรก็เรียกหามีอะไรก็ไปกันและแน่นอนเขาจึงเป็นที่เรียกว่าครั่นคร้ามและเกรงขาม ของบุคคลในระดับเดียวกัน เพราะเขามักจะกว้างกว่าคนอื่นและขณะเดียวกันที่เขาลึกกว่าคนอื่นๆสำคัญก็คือเขาสามารถจะสอด รับเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกันอย่างที่คนอื่นยากที่จะหาตัวจับได้ ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าในการเกษียณอายุราชการของเขาเขาจะไปอยู่ที่ไหน เวลาใดก็ตามเขาจะต้องเป็นที่คิดถึงรำลึกถึงและเป็นที่รักและเคารพของผู้คนตลอดไป และแน่นอนสิ่งที่สำคัญผมว่าเขาจะกลายเป็นตำนานของข้าราชการของแผ่นดินที่ทุกคนจะต้องคิดถึงตลอดไป
คัทครับผม